ครดังเรตติ้งเฉลี่ยสูงสุดของช่อง 7 ปี 2565 ซึ่งทางต้นสังกัด CH7HD Drama Society เฉลี่ย top five ทั้งละครก่อนข่าวและละครหลังข่าว นี้แจ้งชัดมาจากทางต้นสังกัด CH7HD Drama Society ไปดูว่ามีละครก่อนข่าวและหลังข่าวเรื่องอะไรกันบ้าง ทางต้นสังกัด CH7HD ลงแคปชั่นบอกว่า five เรตติ้งเฉลี่ยสูงสุดละครช่อง 7 HD ปี 2565 ปรบมือให้ละครทุกเรื่องกันค่ะ ช่อง 7 HD กด 35 ซึ่งมีละครเรื่องอะไรกันบ้างไปเริ่มที่ละครก่อนข่าวกันเลยค่ะ อันดับ 1 เป็นละครสาวน้อยร้อยไมล์เฉลี่ยได้ที่ 5.3 อันดับที่ 2 ละครหงฟ้า เฉลี่ยที่ 4.9 อันดับ 3 พยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ เฉลี่ยที่ 4.8 อันดับ 4 นางสาวส้มหล่นเฉลี่ยที่ 4.4 และอันดับที่ 5 สาวสองวิญญาณ เฉลี่ย 4.3 และไปต่อกับผลเรตติ้งละครหลังข่าวกันค่ะอันดับ 1 ละครหุบพญาเสือเฉลี่ยอยู่ที่ 5.9 อันดับ 2 เสาห้าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.4 อันดับ 3 เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ได้ 5.3 อันดับ 4 ละครสามีชั่วคืน ได้เฉลี่ย 4.7 และอันดับ 5 สัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า 3 ได้เรตติ้งเฉลี่ย 4.6 ว้าว ปังมากๆ ทุกเรื่อง และก็สนุกครบรสทุกเรื่องเหมาะสมที่สุดกับละครของทางช่อง 7